สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมสวนฝรั่งแดงอโยธยาของเรานะคะ ก็ปลูกไว้ประมาณ100ต้นนะคะ วันนี้ก็จะเก็บฝรั่งนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะ ที่ทำให้ฝรั่งสีสวย แต่ช่วงนี้ก็หน้าฝนต้องบอกก่อนผิวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามีโรคอะไรรบกวนเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกเพลี้ยนะคะ ช่วงหน้าฝนศัตรูตัวร้ายเลยก็คือเพลี้ยนะคะ แต่ก็สีก็ถือว่าหน้าฝนทำสีได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ อันเนี้ยที่เห็นฝรั่ง ไม่ได้ห่อแบบนี้คือ ห่อนะบอกก่อน <laughs> เพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ห่อเหรอห่อนะคะ แต่อันนี้เป็นการแกะถุงแล้วก็จะถ่าย คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราห่อถุงแบบไหนนะคะ ให้ชมลูกก่อนนะคะ อันนี้เป็น ผลของเขานะคะ อันนี้ก็คือเก็บได้แล้วนะ ที่แกะถุงนี่คือทุกผลคือแกะได้แล้ว ก็คือใช้วิธีการนับวันนะคะ หลังจากห่อก็ประมาณถ้าหน้าแล้งจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 55 วันนะคะ ถ้าหน้าฝนจะอยู่ที่หน้าหนาวกับหน้าฝนเหมือนกัน ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนก็อยู่ที่ 55-60 วันนะคะ การเข้าสีก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเป็นหลักนะคะ แล้วก็การห่อ ปุ๋ยอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวนะคะ บางคนปลูกแล้วทำไมสีซีดจังสีเหมือนเหลืองๆเขียวๆไม่สวย เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับวิธีนะคะ ก็ให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะ พาชิมรสชาตินะคะ จะให้ดูเนื้อข้างในด้วยสำหรับคนที่ คิดกำลังจะปลูกอยู่จะได้เป็นประโยชน์นะคะ ในการตัดสินใจนะคะพันธุ์นี้ก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ ก็เดี๋ยวจะ พาไปชมนะคะ ถามว่าเรื่องการดกนะคะ ทุกอย่างแหละ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ อยู่ที่การดูแล จะบอกว่าสายพันธุ์นี้ดกมาก นะคะ หรือดกน้อย ก็อยู่ที่การดูแล บางคนบอกว่าแดงอโยธยาไม่ติดลูก แต่ที่สวนติดลูกดกมากนะคะ ให้ดูเลย ติดลูกดกมากนะคะ เก็บไปแล้วหลายรอบนะ แต่รอบนี้ก็คือชุดนี้ก็ออกพร้อมๆกันก็หลายลูกอยู่นะคะ ก็เลย ทำเป็นคลิปวิดีโอให้ชมนะคะ สวยนะคะ วิธีการห่อเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะได้เป็นเคล็ดลับให้เพื่อนๆนะคะ คนที่ปลูกอยู่นะคะ สายพันธุ์นี้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียก็มีนะ พูดถึงข้อเสียก่อนนะคะ ข้อเสียเนี่ยถ้าเราห่อผลแล้วสีไม่สวยขายยากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมลูกที่แบบว่าลืมห่อห่อไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวหาก่อนนะ ถ้าเจอเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการห่อนะคะ ให้ใช้ถุงคาร์บอนแบบนี้นะคะ ส่วนถุงด้านในนะคะ ต้องใช้ถุงที่เจาะรู ไม่ว่าเราจะใช้ถุงสำหรับห่อฝรั่งก็ได้นะ หรือจะถุงกัน UV อันนี้ใช้ถุงกัน UV นะคะสำหรับห่อฝรั่งเลย เขาจะมีรูในตัวอยู่แล้ว ห่อถุงพลาสติก1ชั้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยถุงคาร์บอนนะคะ ถ้าห่อแบบนี้รับรองสีออกมาคือสวยแน่นอนนะคะ แต่การขึ้นสีส่วนมากจะอยู่ที่ อากาศด้วยนะคะ ถ้าอย่างช่วงหน้าหนาวสีจะจัดกว่านี้นะคะ สีจะแดงแป๊ดเลยสวยเลย แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยสีก็จะจืดหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ หน้าฝนสีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสีของหน้าฝนนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการห่อไว้ด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้ประมาณ สักเหรียญ5ก็เหรียญ5หรือเกือบเกือบเหรียญ10นะคะ ไม่ต้องรอให้เท่าเหรียญ10นะคะ สายพันธุ์นี้แต่ต้องให้ชัวร์ว่าลูกเขาไม่สลัดแล้วนะคะ ถึงจะห่อ ลองสังเกตดูก่อนว่าปกติแล้วประมาณนี้แล้วมันสลัดไหมนะคะ เพราะสายพันธุ์นี้เขาเหมือนกันเลยกับหงเป่าสือนะคะ ใบใหญ่นะคะ กินปุ๋ยเยอะนะคะ ถ้าบำรุงไม่ดีบำรุงไม่ถึงเขาจะสลัดลูกทิ้งนะคะ เนี่ยให้ดูสีเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะให้ดูที่ไม่สวยนะคะ อันนี้ด้วยความที่หน้าฝนเนาะก็จะโดนเชื้อรานะคะ อันนี้แอนแทรคโนสนะคะ แล้วก็มีราสแคปด้วยช่วงหน้าฝน อันไหนเอาทันก็ได้ อันไหนไม่ทันก็อย่างที่เห็นเลย มันก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ หน้าฝนนี่คือทำใจเลยนะ ปลูกฝรั่งไม่ว่าจะปลูกพันธุ์สีเขียวหรือว่าสีแดงเหมือนกันหมดนะคะ ให้ชมนะ นี่นะคะ ผลหน้าฝนสีก็มีบ้างมีจุดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมนะ เดินชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะ สีประมาณนี้ ถ้าคนที่เคยปลูกจะรู้ว่าสายพันธุ์นี้ข้อเสียเลยคือการทำสีผิวหรือสีผลนะคะ ให้สวย ถ้าสีไม่สวยมันจะออกมาเหลืองเหลืองแบบเหมือนฝรั่ง บางทีมองแล้วเหมือนฝรั่งจะเน่าอะนะคะ มันเหลืองเหลืองอมเขียวนะคะ นี่เนาะ ก็อันนี้คือ เมื่อกี้กำลังแกะนะคะ ลูกที่แกะก็คือเราจะเตรียมเก็บนะคะ เตรียมเก็บส่งลูกค้า พาเดินชมนะคะ เนี่ย เคล็ดลับนะคะ อันนี้คือยังห่อไม่ได้ อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ ไซส์นี้ยังห่อไม่ได้นะ ไซส์นี้มีโอกาสสลัดลูกอีกนะคะ แล้ววิธีนะคะ อันนี้เราก็จะแบบตัดเด็ดยอดตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเห็นจริงๆแล้วสามารถเด็ดได้ตั้งแต่ เริ่มเป็นดอกบานนะคะ ดอกบานเนี่ยคือตัดยอดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำให้ติดลูกแล้วก็ติดดกด้วย เผื่อบางคนที่กำลังปลูกอยู่แล้วมันไม่ติดลูกหรือสลัดทิ้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีสายพันธุ์นี้นะคะ คือเหมือนกันทุกอย่างกับหงเป่าสือนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันแต่การติดลูกจริงๆแล้วดกกว่านะ ถ้าเปอร์เซ็นต์การติดอะ แต่หงเป่าสือก็ดก แต่ต้องให้อายุเขา สักประมาณ10 เดือนขึ้นไปนะคะ การดูแลบำรุงเหมือนหงเป่าสือ แต่เพิ่มเติมคือน้ำค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเห็นไหม อันนี้คือน้ำเยอะมาก คือน้ำถึงขนาดแบบแฉะเลยแหละนะคะ เรารดน้ำเกือบทุกวันนะคะ ถ้าหน้าฝนก็มีวันเว้นวัน แต่ถ้า ธรรมดานี่ก็ ถ้าหน้าร้อนก็ ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้คือต้องการน้ำเยอะนะคะ ถ้าน้ำน้อยก็มีโอกาสสลัดดอกสลัดลูกสูงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบนะคะ ทุกคนดูนะ อันนี้คือ ที่เราห่อสีจะได้ประมาณนี้นะคะ คือลูกที่ เหมือนตกหล่นอะไม่ได้ห่อเนี่ยสีเขาจะประมาณนี้ค่ะนะคะ พอสีประมาณนี้นะ บอกเลยสีประมาณนี้คือ ขายไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ลูกเขาไม่สลัดนะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมแล้วก็เขาสามารถแบบ ออกลูกได้ต่อเนื่องเลย เรามีเก็บได้ทุกวันนะคะ หรือไม่ขาดช่วงอะนะคะ อย่างถ้าเราเห็นติดลูกแบบนี้นะคะ ให้เราตัดยอดได้เลยนะคะ ก็ตัดขึ้นมาอ่ะช่วยตัดให้ด้วยหน่อยนะคะพอดีถือกล้องอยู่อ่ะตัดเลยนะคะ ตัดประมาณเนี้ยนะคะ ขึ้นมาประมาณ2ข้อก็คือตัดยอดได้เลย ส่วนอันนี้นะคะยืมกรรไกรก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ถ้าอยากให้กิ่งนี้นะคะ ติดดอกก็ นับไปนะคะ หรือกะเอาก็ได้ให้ประมาณแบบสีเขียวสีน้ำตาลประมาณนี้หรือประมาณนี้นะคะ ตัดเลย นะคะ ตัดยอดแบบนี้นะคะ เราก็จะ มีลูกให้เก็บอย่างต่อเนื่องนะคะ เหมือนเดี๋ยวเราจะเก็บผลนี้นะคะ ผลนี้ก็มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอีก ก็เหมือนอย่างนี้นะคะ อันนี้เราตัดไปแล้ว พอเราตัดตรงนี้ นะคะ ยอดใหม่มาก็จะมาพร้อมดอกแบบนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้ ทุกต้นเวลาเก็บนะคะ ก็จะช่วยให้เรามีฝรั่งเก็บต่อเนื่องนะคะ ไม่ขาดรุ่น เดี๋ยวเราจะพามาผ่าให้ดูสีข้างในนะคะ ว่าอย่างผลสีแดงอย่างนี้ข้างในสีอะไรนะคะ เอาลูกนี้ก็ได้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเอาลูกนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าเนื้อเขาประมาณไหนนะคะ ผ่าเลยจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียง เขาจะเป็นฝรั่งเนื้อกรอบนะคะ ถ้าเก็บพอดีนะ เนี่ย ให้ดูสีก่อน ด้านในเมล็ดน้อยมากนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เขาให้ดู ประมาณนี้นะคะ อันนี้ลูกก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไซส์เล็กนะคะ เดี๋ยวให้ชิมผล หาคนชิมก่อน ชิมให้หน่อย อันนี้กรอบเลยนะคะ
กรอบอร่อยครับ
อ่ะลองตัดอีกชิ้นหนึ่ง กัดให้ชิมอีกชิ้นหนึ่งเอาขอชิมบ้าง ให้ฟังเสียงนะคะ คือเสียงเขากรอบมาก แต่ต้องเก็บพอดีนะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติจะเป็นรสชาติแบบ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ หอมกลิ่นเบอร์รี่อ่อนๆ ไม่ติดขมนะคะ สายพันธุ์นี้ไม่ติดขมไม่ติดฝาด อร่อย นี่นะคะ ส่วนการเรื่องใส่ปุ๋ยนะคะ ฝรั่งสายพันธุ์นี้จะเป็นฝรั่งใบกลมนะคะ ก็คือใบใหญ่ใบกลมใบหนาเลยนะคะ โดยปกติแล้วพวกฝรั่งใบกลมจะกินปุ๋ยเยอะนิดนึงนะคะ เหมือนหงเป่าสือทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ ก็ ที่สวนนะคะ จะเน้นๆเลยคือจะเติมปุ๋ยหมักอยู่ตลอดเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่โคนเราก็จะมีปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็พวกเปลือกไข่อะไรพวกนี้ก็คือจะใส่ไว้ให้ตลอด ส่วนปุ๋ยเคมีนะคะ ก็จะเสริมด้วย 15-15 หรือสูตรเสมอนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ก็ประมาณเดือนละครั้ง หรือบางทีก็ จะประมาณ 3 อาทิตย์ครั้งประมาณนี้นะคะ แต่เติมไม่เยอะนะ แค่เสริมๆเฉยๆ แต่หลักๆเลยคือจะอยู่ที่ปุ๋ยหมักนะคะ ให้เขาได้เหมือนแบบกินปุ๋ยอยู่ตลอดนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจถ้าพูดถึง หลักๆเลยข้อยากของการทำ สายพันธุ์นี้นะคะ คิดว่าส่วนตัวนะ คิดว่าเรื่องผิวนะคะ สีผิวสำคัญมาก แต่ถ้าใครบอกบางคนอาจจะคิดว่าที่สวนก็ปลูกอยู่สีไม่สวยลูกค้าก็ไม่ซีเรียสก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้านะคะ แต่ที่สวนเราก็จะเน้นแบบทำให้สีผิวเขาดูน่าทานหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลูกค้า ได้ไปก็จะประทับใจนะคะ แต่ถ้าสีผิวอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราไม่ห่อสีเขาก็จะซีดๆนะคะ มันก็จะไม่น่ากิน ส่วนรสชาติก็สำคัญก็ต้องทำให้รสชาติเขาหวานกรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่ตัดสินใจอยู่นะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่ง ติดลูกดกนะ อยู่ที่เราบำรุง อยู่ที่เราการดูแลนะคะ ถ้าเราดูแลเขาดีต้นไม้ทุกชนิดนะคะ เขาก็จะตอบแทนเราดีเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ ลาด้วย ฝรั่งลูกนี้นะคะ ไซส์ใหญ่อยู่อันนี้ แต่โดนเพลี้ยนิดหน่อย นะคะ ไปแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ